เรียงกำลัง <laughs> เรียงกล่องข้าว ได้เสร็จเสร็จแล้ว เราจะเอาไก่ออก เดี๋ยวเราจะไปตักข้าว ใส่กล่องก่อนใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็ค่อยจัดใส่กล่องอีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ ปิดปากกล่องนะคะ ข้าวไก่อบ ข้าวเราใส่ถุง ใส่ถุงเวลาเนี่ยใส่ถุง เวลาวางไก่ก็วางข้างบนข้าวกับไก่จะได้ไม่เลอะ น่ากินมากเลย เขียนบิลก่อนนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะสามสิบ สามสิบเดือนสิบ เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงฝนตก ปลาสบะ อย่าบอกว่าฝนตกตอนจะไปส่งข้าว ฝนตกจริงด้วยแหละเดี๋ยวก็ต้องหาอะไรมา ปิด อัดถุงดีๆ เดี๋ยวขอตัวไปส่งข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน เพิ่งกลับถึงบ้านนะคะ เพิ่งเอ่อตอนเช้าไป ส่งข้าว เพิ่งกลับถึงบ้านเมื่อกี้เอง เลยมาดูต้นเนี้ย ต้นหม่อนที่เราตัดกิ่งไว้ค่ะกำลัง ติดลูกนะติดลูกแล้วก็แตกยอดใหม่ออกมา ดอกอัญชันแล้วก็งามเลยเนี่ยบาน บานให้เราได้เก็บกินทุกวัน ดอกอัญชัน ต้นดอกไม้ อันนี้ นี่ว่าจะเอาออกเพราะมันเลื้อย เลื้อยลากเข้าลงมาแบบนี้ไม่สวย นี่ก็จะเอาออก ออกแล้วก็ไปลงใส่กระถาง กำลังติดดอกเลยมะละกอเรา กำลังสุกนะคะ ใกล้จะได้กินสุกแล้วเหลืองแล้วลูกนี้เหลืองแล้ว นี่จะเป็นถั่ว ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มเรา พาเดินชมสวนผัก มาดูว่ามี มีหนอนกินผักหรือเปล่า ต้องคอยดู ต้นเคลที่เราลงเพาะไว้วันก่อน เราแตกขึ้นมา เอาออกมาให้เขาโดนแดด ดอกผักขะแยง ไม่ได้เก็บกินแก่หมดแล้วต้นผักขะแยงเรา นี่ดอกของเขา ดอกเขากินได้นะ น้ำหอมเผ็ดๆ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่สวัสดีจ้า